อย่างตึงอะครับทำไงได้คนมันดวงดี25กล่องได้ อย่างตึง ไปดูกันเลยดีกว่าไหนๆก็ได้มาแล้ว อันนี้ Iron Sight ยังสวย skin อย่างตึงอย่างเท่ ก็ไปดู scope อันนี้ scope คูณ4สวยอยู่
I bring darkness and death.
skin ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้เสียเยอะอะไรเท่าไหร่ ก็สำหรับ Iron Sight ชอบ Iron Sight มาก อย่างสวยเลย ก็นี่จะเป็นการอัปเกรดทั้งหมดนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ bye bye